ข้อยมาร้องมาลำให้เจ้าฟังมื้อนี้ โอ้ละนอ มื้อนี
มาที่ไสสิฟังเนาะแต่ว่าลำบ่ม่วน
้ เรามานั่งเบิ่งแม่ลกหญ้าข้าว ส่ำนี้ล่ะยาย ข้อยลำได้ส่ำนี้
ย่านก็บ่ได้เงินนำเขาดอกกินข้าว
ยายจะต้องอวยพรอวยชัยให้ข้อยเด้อยาย เจ้าบ่แม่นสิมาเว้าจั่งซี้ว่าบ่ได้เงินได้ทองยาย เจ้าบ่ผ่าน บ่รู้จักอวยพรอวยชัยให้ข้อยเลยมีตุนั่นน่ะ ข้อยอุตส่าห์มาร้องมาลำให้ฟัง แก้เมื่อยแหมยายลกหญ้านั่นน่ะ แล้วมื้อคืนฝนตกแรงอยู่นาน้อง แล้วมีน้ำโขงอจอ
ว่าจั่งซั้นสิความนำมึง
แม่น ทำนองลกหญ้าเนาะยาย เจ้าพาข้อยมาลกหญ้าข้อยก็ต้องแต่งกลอนลำลกหญ้าตั่ว ไปแต่งกลอนลำอื่นแนวอื่นได้จั่งใด มันสิบ่เข้ากัน มีตู้ลกหญ้าแปลนคือข้อยลกไว้ยาย
บ่ เฮ็ดบ่เป็นซุแนว
อืม
มีแต่เฮ็ดดี
อืม
ลงมาโหลกไว้ไว้
บ่ สาเจ้าล่อใช้ข้อย ทำท่าญ้อง ทำท่าญ้องบัดญ้องถามว่าลำม่วนบ่ผัดบ่บอก บัดนั้นผัดบอกญ้อง ญ้องข้อยไปลกหญ้า ยายแล้วนี่ผู้ใดเลี้ยงห่านคือมีเสียงเอกอากเอกอากเอกอากเสียงห่านร้องยาย
บ้านน้องจ้าหั่นเลย
ติ อ๋อ พู้นน่ะ เอกอากเอกอากเอกอากอยู่ เสียงห่านร้อง
ห่านอีหยังเสียงนกปานใดก็ว่าห่าน
มีตู้ฟังบ่ดิยาย เจ้าตั้งใจฟัง เจ้าตั้งใจฟังยายนั่นคือเสียงห่านร้อง สิมาเสียงนกร้องอิหยัง เจ้าว่าเสียงหุ่น จักเสียงนกเสียงห่านติ เอกอากเอกอากเอกอาก เสียงห่านร้องค่ะคุณยาย